นี่เหรอสวยจัง
คนนี้เด็กสุด เล่นเกมเป็นแล้ว สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
น้องแมทธิว
น้องแมทธิว อายุกี่ขวบ
อายุสี่ปี
อายุสี่ปี ต่อมาก็พี่คนนี้
น้ำมีเยอะ
พี่อะไรคนนี้ พี่ผู้หญิง
พี่เอ็นเดียว
พี่แอนดิวเป็นผู้หญิง โอเค
อ้าวพี่เอ็นเดียวพี่เอ็นผู้หญิงเหรอ
อ้าว เอ้ยแอนดิวเป็นผู้หญิงเหรอ พี่แอนดิวไม่ใช่ผู้หญิง คนนี้คือพี่ข้าวหอม จะขึ้นปสามแล้ว ทุกคนเล่นเกม ต่อมาก็พี่คนโต
ไม่เคยเห็นคนหล่อหรอครับ
<laughs> พี่คนโตก็ดู YouTube ไปด้วย เล่นเกมไปด้วย สบายครับ
ถ่ายแล้วกันนักนะจบได้แล้ว
ตัดมาที่น้องคนเล็ก โอเคครับ น้องคนเล็ก สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย